สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานด้วยนะครับผมก็วิธีการเชื่อมเหล็กบางๆแบบนี้นะครับมีคนถามว่าเอ่อใช้ลวดเชื่อมขนาดเท่าไหร่นะครับไปดูนะครับผม ก็นี่นะครับพี่กดนะครับก็เชื่อมเหล็กบางตอนนี้นะครับเหล็กบางขนาดเท่าไหร่พี่กด
หนึ่งจุดสองมิลครับ
หนึ่ง หนึ่งจุดสองมิลก็จริงๆแล้วก็มีมีความหนาอยู่ระดับหนึ่งใช่ไหมพี่กด
ใช่ครับผม บางสุดมันจะเป็นหนึ่งจุดหนึ่งมิลนะครับ
ก็ หนึ่งจุดหนึ่งมิลนะครับอันนี้พี่กดนะครับจะทำตัววางเหล็กด้วยนะครับจะวางไว้บนท้ายกระบะใช่ไหมพี่กด
ใช่ครับผม
ก็จะเอาเหล็กพาดนะครับ
คือ
ก็
จะไม่ใส่ข้อครับ คือเราไม่อยากเจาะรถอะคือเสียดาย
จะได้นะครับนี่ครับก็ดูความหนาของเหล็กนะครับนี่ครับก็จริงๆแล้วใช้ลวดเชื่อมขนาดเท่าไหร่พี่กด
สองจุดหกมิลครับ
สองจุดหก มิลนะครับก็ดูแส้นะครับแส้นิดเดียวนะครับก็จะเป็นเอ่อประมาณนี้นะครับเวลาเราไปซื้อนะครับก็อันนี้พี่กดเพิ่งซื้อมาใหม่เลยไง
ครับผม
นี่ครับ สองจุดหก นะครับผม สองจุดหก มิลนะครับ ก็ราคาเท่าไหร่พี่กด
ร้อยสามสิบบาทครับ
หนึ่งร้อยสามสิบบาทครับนี่ครับก็พี่แค่ก็จะจับให้แล้วกัน
เปิดเปิดเปิดตรงนี้
นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เหล็กบางวิธีการเชื่อมนะครับ ก็จะใช้แต้มเอาใช่ไหมพี่กด
ครับ
นี่ครับลักษณะก็จะเป็นงานแบบนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมครูนะครับยังไงก็ต้องมีฉากนะครับจะเห็นว่าตั้งตรงลักษณะแบบนี้นะครับพี่กดมีมีครูด้วยนะครับนี่ นี่ครูพี่กดนะครับอ่าฉากนะครับผมทิ้งไม่ได้นะครับถ้าทิ้งก็ไม่มีฉากใช้ใช่ไหมพี่กด นี่นะครับ ก็ลักษณะงานแบบนี้นะครับเป็นเหล็กบางนะครับเหล็กบางเท่าไหร่นะพี่กดขออีกทีดิ
หนึ่งจุดสองมิลครับ
หนึ่งจุดสอง มิลนะครับเหล็กบางนะครับก็ แถวบ้านผมก็จะเป็นหัวเหลืองนะครับ ก็จะมีบางกว่านี้อีกนะครับแต่พี่กดใช้แค่นี้นะครับจริงๆแล้วมันก็อยู่ที่เทคนิคการค้ำนะครับผมก็เหล็กขนาดนี้จะว่าเห็นจะวางเหล็กไม่ได้นะครับเดี๋ยวพี่กดจะทำการค้ำให้แข็งนะครับ ค้ำให้แข็งนะครับอ่าแค่นี้เองนะครับมันก็อยู่ที่วิธีการทำและวิธีการใช้ใช่ไหมพี่กด
ใช่ครับ
ก็ตอนนี้นะครับมี เอฟ ซี ถามมาด้วยว่า ใช้ไฟเท่าไหร่พี่กด
เอ่อ ถ้าเหล็กบางนะครับ ถ้าเป็นตู้พลังอะใช้ประมาณแปดสิบ
เหล็กบาง
ใช่แปดสิบแต่ถ้าเป็นตู้หิ้วอย่างเงี้ย
อ่า
คือบางครั้งอะตู้เราอะมันบอกบอกว่าขนาดไฟไม่ได้
อ่า บอกขนาดไฟไม่ได้แล้วไง
ใช่แต่เราก็ใช้ถ้าเป็นหนึ่งสองสามสี่ก็จะใช้เป็นเลขสี่นะครับผมแต่อันนี้คือมันปรับไม่ได้แล้วมันอยู่สุดเลยแม็กหกแม็ก
โอเคนะครับก็
เราก็แต้มยกเอา
สรุปว่านะครับก็ต้องคอยดูเอานะครับก็คอยดูเอาว่าไฟมันแรงไหมนะครับถ้าแรงก็ใช้ไม่ได้นะครับผมแรงก็ใช้ไม่ได้แล้วก็ปรับระดับลงใช่ไหมพี่กด นี่ครับความแรงหรือความอะไรนะครับเวลาวิธีการเชื่อมนะครับเชื่อมยกเชื่อมยกก็ใช้ได้นะครับพี่กดทำไมถึงตะแคงกับเหล็กแบบนี้
ก็มันเชื่อมง่ายดีครับ
มันเชื่อมง่ายนะครับก็เป็นแนวนอนนะครับอย่างนี้นะครับก็เชื่อมง่ายนะครับลักษณะเอามาเชื่อมแบบนี้นะครับแต่ถ้าเชื่อมแนวตั้งนะครับลำบากใช่ไหมพี่กด
ใช่ครับ
ก็นี่นะครับลักษณะความหนาของเหล็กนะครับผมก็ไม่ได้หนามากนะครับ นะครับก็เท่าไหร่นะพี่กด
หนึ่งจุดสองครับ
หนึ่งจุดสอง นะครับผมก็ใช้กับลวดเชื่อมนะครับลวดเชื่อมที่เอ่อ
สองจุดหก
สองจุดหก นะครับผมเขาเรียกอะไรเขาเรียกเป็นอะไรพี่กด
มิล
สองจุดหก มิลนะครับผมก็แล้วก็ใช้กับไฟอ่าประมาณแปดสิบนะครับผมแปดสิบถึงร้อยนะครับก็ก็แต้มยกแต้มยกลักษณะแบบนี้ที่พี่กดทำนะครับผมก็ง่ายๆไม่ได้ยากนะครับนี่ครับวิธีการที่เชื่อมง่ายๆนะครับพี่กดก็พลิกไปพลิกมานะครับเพื่อให้หน้างานนะครับออกมาสมบูรณ์นะครับก็จะทำแบบให้เชื่อมง่ายๆนะครับนี่ครับดูการกลับไปกลับมานะฮะ
มันสะดวกครับคือมันเป็นแนวเชื่อมนอนมันเชื่อมง่ายแล้วก็เชื่อมไว
เชื่อม เชื่อมง่าย เอ่อเหล็กจะไหลดี
ใช่มันไม่ย้อยเสียหายด้วย
นะครับที่ที่เห็นลายๆอยู่โน่นไม่ไม่ใช่เสือนะครับครัวพี่หนูนะครับ ทำอะไรครัวพี่หนู แกะเชือก อ่ะว่าไงพี่กด
เนี่ยอันเนี้ย อันเนี้ย
จะพูด
ผมจะแต้มอ่ะคือผมแต้มไล่ขึ้น
อ๋อ ตืดไปตืดไปอย่างนี้ใช่ไหม
ก็
นี่นะครับตอนที่เชื่อมนะครับก็จะหยุดกั้นหายใจนะครับเพื่อที่จะให้ให้เหล็กมันไหลนะครับพี่กดก็จะไม่อยากพูดตอนเชื่อมนะครับนี่งานนะครับจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับ งานจะออกมาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ก็นี่นะครับวิธีการเชื่อมแนวนอนนะครับนี่ครับก็จะเป็นเกล็ดเกล็ดปลาไหล เอ้ยเกล็ดอะไรนะพี่กด เกล็ดปลาดุก ปลาดุกไม่มีไม่มีเกล็ดนะครับผมก็นี่นะครับงานก็จะออกมาสวยงามแบบนี้นะครับก็จะเนียนๆนะครับ ก็นี่นะครับเป็นวิธีการ แคะแซะแงะก็เอามาบอกให้นะครับสำหรับเหล็กบางนะครับก็เชื่อมได้นะครับก็ใช้ ขนาด ของลวดเชื่อมประมาณเท่าไหร่นะครับวิธีการเชื่อมเชื่อมยกเชื่อมยกนะครับนี่ครับพี่กดก็ทำการเตรียมการประกอบแล้วนะครับผมก็นี่นะครับผมวิธีการเชื่อมเหล็กบางแล้วก็ ขนาดของลวดเชื่อมนะครับผมก็เอามาบอกให้กับ FC หรือคนที่ไม่รู้นะครับได้ดูนะครับผมก็ถ้าใครนะครับเห็นว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์นะครับผมอย่างไงก็อย่าลืมไปกดติดตามพี่กดในช่อง
เอ็น เอ็ม เค Channel ครับผม
ก็พี่กดนะครับช่องพี่กดนะครับก็มีเริ่มมีสายช่างแล้วใช่ไหมพี่กด
ครับผมมีครบเลยครับ ทุกสาย
มี มีทุกสายเลยนะครับสาย
ช่าง เกม กินเที่ยว
สายแดกเอ้ยสายยัดหาด้วยนะครับผมก็ยังไงนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมไปช่วยกดติดตามพวกเราด้วยนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ